สวัสดีค่ะเพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
สวัสดีครับ เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันรวิฌา ทังสุบุตรค่ะ
กับผมสุรัตน์ โพธิประสาทครับ
วันนี้กลับมาพบกับรายการน้ำครึ่งแก้วกันอีกแล้วนะคะ อาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็หยุดปีใหม่ไปหลายวันเนาะนิชาเนาะสดชื่นขึ้นไหมครับ
สดชื่นมากค่ะ ได้ไปเหมือนชาร์จแบตนะคะ
ใช่นะครับ ก็ตอนที่แล้วเราก็มีโอกาสได้ พูดถึง การรับประทานอาหาร ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลเฉลิมฉลองเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะอาหารไทย
ใช่อาหารไทย
ล้ำเลิศที่สุดติดอันดับเป็นแบบว่า top 50 อันดับของทั่วโลกที่เขาชอบทานกัน
ถูกครับนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเราเข้าสู่ศักราชใหม่ด้วยความพิเศษนิชานะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าวันนี้เราได้คุยกับแขกรับเชิญที่เรียกได้ว่าเป็นการพูดคุยแบบ Exclusive เลยใช่ไหมคะน้ำในแก้วของเราเนี่ยค่ะอาจารย์
ใช่ครับ น้ำในแก้วเราวันนี้นะครับ ท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี
ว้าว
นะครับ เราก็เป็นผู้ที่บอกว่า เราควรจะให้พื้นที่ในการกับการพูดคุยกับท่าน งั้นเราเลยมีการพูดคุยกับท่าน2ตอนติดกันเลยนะครับ
ว้า ว
เพราะว่าต้องบอกว่าเนื้อหาในชีวิตของท่านสนใจแล้วแง่มุมบางแง่มุมนะครับท่านอาจจะไม่ค่อยได้ไปพูดที่อื่นมากนัก
โอ้โหอาจารย์บอลพูดขนาดนี้ริชาร์ดอยากจะรู้แล้วค่ะว่าอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้คือใครคะ
ท่านนี้ต้องบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในวงการการเมืองมาอย่างยาวนานนะครับตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับอยู่มาจนปัจจุบันก็20
ค่ะ
ปีแล้วนะครับแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนเลยนะครับก็คือคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นเองวันนี้พิเศษมากๆเลย
เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อคุณผู้ชมที่พิเศษของเราเหมือนกันไปติดตามกันเลยในช่วงเติมน้ำค่ะ
นะครับ ครับท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราเข้ามาสู่ในช่วงเติมน้ำของรายการนะฮะแล้วน้ำในแก้วของเราวันนี้ท่านเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรีครับ ปัจจุบันท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรนะครับวันนี้เราพบกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ท่านครับปกติเวลาเราเปิดรายการนะฮะเราจะใช้คำว่าชีวิตคนเรานั้นแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียวนะครับท่านคิดว่าเราควรจะดำเนินชีวิตยังไงครับในเมื่อมันมีชีวิตเดียวแล้วก็สั้นมากเลยให้มีความสุขและมีความหมายคุ้มค่าต่อการมีชีวิตครับท่าน
ผมก็เห็นด้วยนะครับว่า
ครับ
คนเราเนี่ยก็มีชีวิตเดียว
ครับ
แต่ว่าสั้นยาวนี่ก็แล้วแต่จะมองนะครับ แต่ว่าผมก็เคยพูดเหมือนกันนะครับว่า มนุษย์เราเนี่ยก็แปลก
ครับ
นะครับในแง่หนึ่งก็คือว่าความมีชีวิตเดียวก็บอกว่า กลัวความตาย
ครับผม
คือมีคนพูดว่าปรัชญา ปัญหาต่างๆของมนุษย์เนี่ยก็มาจากการที่มนุษย์เนี่ย กลัวตาย ผมก็เลยเคยพูดในทางกลับกันว่า
อืม
เราลองมานั่งคิดดูที่ว่าถ้ามนุษย์ไม่ตายเนี่ย จะเป็นยังไง
ครับผม
ผมว่ามันจะเป็นชีวิตที่ไร้ความหมายมากเลย
มันเหมือนมันมีเส้นบางอย่างอยู่ข้างหน้าแล้วทำให้เราทำส่วนที่มีอยู่ให้ดีที่สุด
เพราะชีวิตเรามีที่สิ้นสุด
ใช่ครับ
มันจึงทำให้ชีวิตมันเกิดมีความหมายขึ้นมา สำหรับเจ้าของชีวิต
อืม
ไม่งั้นถ้าอยู่ไปเรื่อยๆไม่ตายเนี่ยนะฮะอยู่ไปตลอดไปเนี่ยมันก็คือ
อืม
ไร้ความหมาย
ครับผม
เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวนะครับก็หมายความว่าเมื่อเรามีชีวิตเดียวแล้วมันมีความหมายเนี่ยก็ทำความหมายของชีวิตให้มันดีที่สุด
ครับ ครับ อืมอืม
สั้นยาวเราก็ไม่รู้นะครับไม่มีใครรู้ว่าจะสั้นจะยาว
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็เราควรจะคิดแต่เพียงว่าตราบเท่าที่เรามีชีวิตอยู่
ครับ
ทำให้มันมีความหมาย
ครับ
ทำให้มันมีความหมายอย่างดีที่สุด
ครับผม
ผมก็มีหลักคิดอย่างนี้
ครับท่านรู้สึกว่าเวลาในยุคสมัยนี้มันผ่านไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ช่วงเวลาที่เรา ในสมัยก่อนคือส่วนตัวผมจะรู้สึกว่าเวลาแต่ละวันมันผ่านไปเร็วมากเหมือนเหยียบคันเร่งมากขึ้นเรื่อยๆท่านรู้สึกแบบนี้ไหม
ต้องยอมรับว่าพอเทคโนโลยีในเรื่องการสื่อสาร ข้อมูลข่าวสาร
ครับ
มันรวดเร็วมากเนี่ย
ครับผม
นะครับเอาเปรียบเทียบง่ายๆก็ อาชีพผมนักการเมืองเนี่ย
ครับผม
นะสมัยก่อนเนี่ยมีประเด็นอะไรขึ้นมา อาจจะมีเวลาคิดเวลา ตอบคำถามเวลาตัดสินใจกันหลายวัน
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ข่าวออกมาเช้า ไม่เกินสายต้องถูกไล่จี้ถามแล้ว
ครับผม
นะครับไม่เกินบ่ายก็จะเริ่มมีฝ่ายอื่นๆเริ่มให้ความคิดเห็นกันแล้ว ทุกอย่างมันก็ถูกเร่งรัด มันก็เร็วขึ้น นะครับซึ่งแง่ดีก็มีนะครับก็ทำให้ความก้าวหน้าความเจริญอะไรต่างๆก็ไป อย่างรวดเร็วมากขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าทำให้
ครับ
คนเรามีเวลาในการที่จะไตร่ตรอง
โอเค
น้อยลง
ครับผม
นะครับโอกาสที่จะกลั่นกรองเรื่องราวที่เข้ามาต่างๆก็ น้อยลง
อืม
ที่สำคัญพอเราฝึกตนเองให้มีปฏิกิริยากับทุกอย่างอย่างเร็วเนี่ยก็เสี่ยงต่อการมีความฉาบฉวยมากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็เริ่มที่จะไม่ ใช้คำว่าอะไรไม่เสถียรเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> ยุคนี้ต้องใช้คำนั้น
ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าจะแกว่งไปแกว่งมาได้ตลอดเวลา
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า ในยุคนี้ก็สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือว่าการครองและก็การตั้งสติตลอดเวลาในการที่จะจัดการกับเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆที่รุมเร้าเข้ามาก็มีความสำคัญมากขึ้นนะครับ
ครับผม อืม ดูจากท่านแล้วที่ท่านบอกว่าคนเราต้องเตรียมพร้อมและดูเหมือนว่าต้องชัดเจนในตัวเองนะฮะ เราก็รู้ว่า ดำเนินชีวิตตามความปรารถนาตามความฝันของตัวเองมาจนถึงวันนี้นะครับแต่ท่านครับมีหลายๆท่านนะครับ เหมือนผมในวัยเด็กหรือหลายคนในวัยเด็กทุกคนอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นนู่นเป็นนี่นะครับตามกรอบตามบริบทที่เขาอยู่นะครับแต่ในที่สุดเขาก็ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ที่เดินได้ตามฝันของตัวเอง
ครับ
ท่านมีวิธีการแตกต่างจากเขาเหล่านั้นยังไงครับ
ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะ <laughs> คืออย่างที่บอกก็คือว่าค้นพบว่าอยากจะทำอะไรตั้งแต่เด็ก
ครับผม
นะครับแต่ผมก็เป็นคนหนึ่งซึ่งติง ระบบของเรา
ครับ
ในแง่ที่ว่าในระบบของเราเนี่ยดูเหมือนจะบีบ หรือกำหนดกรอบความคิด ให้การค้นพบตัวเองเนี่ยไม่ค่อยง่าย
อืม
บังเอิญเนี่ยนะผมมี2เรื่องที่มันเกิดขึ้น
ครับ
หนึ่งก็คือตอนอายุ9ขวบ10ขวบเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์14ตุลาขึ้น มันก็ มาสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
ว่า ทำให้เราสนใจการเมืองเพราะก่อนหน้านั้นไม่เคยสนใจเลย
อืม
นะครับ แล้วก็พอหลังเหตุการณ์มามีการเลือกตั้งมีอะไรเนี่ยเราสนอกสนใจเราติดตาม มันก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าพอหลังจากนั้นประมาณปี2ปีเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งไปเรียนต่างประเทศ ผมก็มีความเชื่อนะครับว่าในการเรียนของผมในขณะนั้นเนี่ยถ้าผมเรียนต่อที่ประเทศไทยเนี่ย ผมก็คิดว่า คงจะในที่สุดเนี่ยบีบให้ผมไปเรียนสายวิทย์ ไปเรียนหมอไปเรียนอะไรอย่างเนี้ย
ด้วยระบบการศึกษา
โดยระบบการศึกษา นะครับแล้วก็ในขณะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าเรียนหนังสือเนี่ยวิชาที่ทำได้ดีก็จะเป็นทางสายวิทย์หมด
โอเค
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมอยู่ต่อเนี่ย
ก็จะต้องไปทางเส้นทางนี้
ก็จะมีคนบอกว่าเนี่ยเรียนได้อย่างเงี้ยคะแนนนี้น่าจะมุ่งไปเข้าคณะแพทย์หรือวิศวะหรืออะไรผมไม่ทราบ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าพอไปต่างประเทศเนี่ยมันเลยเป็นความเป็นอิสระ
อ๋อ
นะครับแล้วก็ผมก็เห็นได้ชัดว่าในต่างประเทศเขาไม่ได้คิดเหมือนเรา
ครับผม
นะครับคือหมายความว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย เขาไม่ได้มีความรู้สึกว่า ทุกคนจะต้องมุ่งแข่งขันกันเข้าไป
ครับ
เรียนที่ใดที่หนึ่งคณะใดคณะหนึ่งสายใดสายหนึ่งไม่ใช่
ครับผม
นะครับเขามีความได้รับการปลูกฝังมาว่า อยากทำอะไรค้นพบตัวเองแล้วก็ทำให้มันดีอยากจะเป็นศิลปินอยากจะเป็น
ใช่ครับ
นักประวัติศาสตร์อยากจะเป็นนักกีฬาหรืออะไรก็ตามก็เดินไปตามทางนะครับและตัวระบบการศึกษาเองก็ แล้วก็ตัวระบบของประเทศหรือสังคมเนี่ย ก็ไม่ได้คิดพูดง่ายๆว่าแคบเหมือนกับที่เรา ประสบในสังคมของเรา แต่ว่าแน่นอนนะครับหลายวิชาชีพหลายงานเนี่ยก็อาจจะต้องการ
อืม
ความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะซึ่งไม่จำเป็นจะต้องได้จาก
ห้องเรียนอย่างเดียว
มหาวิทยาลัยหรือห้องเรียนเสมอไป
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมนี่ อย่างที่บอกก็คือโชคดีว่า1มีเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้เราสนใจอยากรู้อยากเป็น
ครับ ครับ ครับ
อยากทำ แล้วก็ มีโอกาสในการที่จะเลือกเรียนนะฮะผมก็ถามคุณพ่อนะฮะบอกว่าอ้าวถ้า ผมอยากจะมาทำงานการเมืองเนี่ยท่านก็ผมจำได้เลยท่านก็แนะนำเลยบอก มีหลักสูตรปรัชญาการเมืองเศรษฐศาสตร์ หลักสูตรนี้จะทำให้ เราเข้าใจทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจมีระบบคิด ถ้าทำได้ไปเรียนหลักสูตรนี้ นะเท่านั้นไม่พอคุณพ่อบอกอีก แต่ว่ากลับมาเนี่ยมาอยู่การเมืองไทยเนี่ยถ้าไม่รู้กฎหมายไทยไปไม่รอด หาโอกาสไปเรียนกฎหมายผมก็ไปเรียนกฎหมายที่รามคำแหง
อืม
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นการเตรียมตัวส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือประสบการณ์
ครับ
นะครับผมก็เลยในช่วงที่มีเวลาว่างในช่วงที่มีเวลาที่ปิดเทอม
ครับ
ก็มาฝึกงานมาหาประสบการณ์
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกับพรรคประชาธิปัตย์นะที่นั่งอยู่ถึงทุกวันนี้
ครับผม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกับหน่วยงานสำคัญสำคัญเช่นสภาพัฒน์
ครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวการค้นพบตัวเองและการเตรียมตัวเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ ครับ
นะครับแล้วก็การเรียนรู้ ด้วยการเข้าไปสัมผัส
อืม
ก็อีกเป็นอีกช่องทางหนึ่ง
ครับแต่ว่าในสังคมบ้านเราที่เป็นสังคมแบบเอเชียนะฮะแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราเองเนี่ยเราจะขึ้นอยู่กับความคิดเห็นของคนรอบข้างด้วยถูกไหมครับสังคมตะวันตกอาจจะเป็นสังคมในเชิงของ individual นิดนึงนะฮะของเราก็จะแคร์ความรู้สึกของคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่คนข้างบ้านวันนี้คิดอย่างพอคนข้างบ้านพูดอย่างอาจจะเปลี่ยนมีอิทธิพลต่อความคิดเราได้
ผมคิดว่านับวันเนี่ยสังคมก็คงจะต้อง
ปรับตัว
มีการเปลี่ยนแปลงมีการปรับตัวและผมว่าประสบการณ์มันมีเยอะครับ
ครับ
เช่น เนี่ยคนจะใช้คำว่าคนรอบข้างหรือบุคคลสำคัญในชีวิตเนี่ยไปตั้งเป้าไปตั้งความหวัง ให้กับคนคนหนึ่งว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ และตัวตนเขาไม่เป็นเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
ผมก็ยังไม่เคยเห็นว่าจะมีใครที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จมีความสุขได้เนี่ยเพราะ ไม่เป็นตัวตนแต่ไปเป็นคนที่ต้องคอยตอบสนอง
ใช่ครับ
คนอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นในที่สุดผมว่า สังคมก็ต้องมีการปรับตัว
ครับผม
ผมก็เริ่มเห็นนะครับปัจจุบันเนี่ยผมก็คิดว่าความคาดหวังของอาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองคนรอบข้าง ไม่ติดอยู่กับกรอบเดิมๆแล้วจะเริ่มเห็นแล้วนะฮะว่าไม่ใช่ว่า ทุกคนจะต้องไปเป็นหมอไปเป็นวิศวะไปเป็นอาชีพนั้นเป็นอาชีพนี้นะครับแล้วก็ลู่ทางโอกาสในสังคมก็เปิดกว้างมากขึ้น
ครับผม
นะครับบาง เดี๋ยวนี้เราเรียกเป็นธุรกิจใช่ไหมฮะสมัยก่อนวงการบันเทิงในคนก็มองว่าบันเทิงคือบันเทิงแต่เดี๋ยวนี้บันเทิงธุรกิจ
ครับ
บันเทิงการศึกษา
มันแยกย่อยลงไปอีก
มันคาบเกี่ยวกันมากขึ้นมีช่องต่างๆที่จะให้
ครับ
เด็กหรือเยาวชนที่เขาสนใจเนี่ยสามารถไป นะฮะสามารถที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับตัวเองได้มันก็เปิดกว้างมากขึ้น
ในฐานะที่ท่านเลือกเส้นทางนี้ด้วยการที่รู้จักตัวเองตั้งแต่วัยเด็กท่านเห็นจุดแข็งอะไรของท่านถ้าเราพูดแบบนี้เหมือนว่าเราพูดถึงพรสวรรค์กับพรแสวงเวลาส่งผลใช่ไหมฮะแล้วโดยส่วนใหญ่ผมเห็นด้วยกับท่านนะครับที่เราเห็นว่าบุคคลระดับโลกทั้งหลายผมเชื่อว่าคนเหล่านั้นล้วนอยู่ในพรสวรรค์ของตัวเองเป็นหลักนะครับ แล้วก็มีพรแสวงเป็นส่วนที่ เสริมนะครับท่านเห็นอะไรที่เป็นจุดที่ว่า อันเนี้ยมันเป็นตัวตนเราท่านถึงรู้สึกว่าการเมืองเหมาะกับเราแล้วเลือกที่จะพัฒนาสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราสนใจ
คือผมก็ยังยืนยันว่าความชอบ
ครับ
นะครับ ความรักในสิ่งที่ทำเนี่ย เป็นปัจจัยสำคัญ
ครับ
นะครับ อาจจะมาสัมพันธ์ก็โดยทั่วๆไปก็อาจจะสัมพันธ์กับพรสวรรค์ระดับหนึ่ง นะเพราะว่าถ้าคนเราทำอะไรไม่เป็นเลยเนี่ย ก็คงยากที่จะไปสนุกไปรักกับมันเพราะว่าทำเท่าไหร่ก็ทำได้ไม่ดีนะฮะแต่ว่าผมคิดว่า
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ยังเป็นปัจจัยสำคัญเพราะอย่างที่ผมบอกเนี่ยผมก็รู้ตัวเองนะครับว่า สมมุติว่ามี บางอย่างในงานที่ต้องไปทำแล้วมัน ไม่ค่อยชอบมันฝืนเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีความรู้สึกว่ามันก็ทำได้ไม่ค่อยดี
ครับผม
นะครับแต่ว่าอะไรซึ่งบางทีเราอาจจะยัง ไม่มั่นใจในความสามารถแต่ว่าเราอยากจะทำ ผมก็มีความรู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดมันก็จะสามารถเป็นตัวพลังที่ขับเราให้ทำให้ได้ดีขึ้น นะครับแล้วก็ ถ้าเราฝึกฝนก็สามารถที่จะผ่านไปได้
ครับ
เพราะฉะนั้นความชอบโดยพื้นฐานเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องสำรวจตรวจสอบตัวเองตลอดเวลานะครับว่าอะไรที่เรา คิดว่าเป็นจุดแข็งของเราก็นำมาใช้
ครับ
อะไรที่เป็นจุดอ่อนก็ต้องปรับปรุงก็ต้องแก้ไข
ครับผม
นะครับเรื่องหนึ่งที่ผมก็พูดเสมอก็คือว่า
อืม
งานการเมืองเนี่ย เรื่องการสื่อสารเรื่องการพูดเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ ครับ
นะครับแต่ตอนเด็กๆนี่ผมทำไม่ได้
อืม
ผมเป็นเด็กเงียบ
อืมอืม
นะครับ จนถึงมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เล่นการเมืองในมหาวิทยาลัยก็ยังถูกคนมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมาเล่นการเมืองในมหาวิทยาลัยทั้งๆที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบ
ครับซึ่งการพูดไม่ใช่จุดแข็งของท่านแน่นอนครับ
มากๆไม่ใช่ผมก็ต้องมานั่ง เรียนรู้นะครับจาก
ครับ
นักการเมือง นะครับถามว่าฝึกยังไงวิธีฝึกดีที่สุดผมก็นั่งฟังนักการเมืองอภิปรายในสภา
ครับ
แล้วก็มาคิดว่าเอ๊ะใครอภิปรายเก่งๆแล้วก็ทำได้อย่างไร นะครับ ท่านอดีตนายกชวนเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผม ติดตามประทับใจมาในการพูดนะครับคุณชำนิศักดิเศษนะฮะสมัยที่ผมเด็กๆนี่ก็ถือว่า
ครับผม
พูดทีไรนี่ผมต้องรีบรีบฟังเลย
ครับ
นะครับมีความแหลมคมนะครับ คุณสมัครสุนทรเวช
ครับ
นะครับทำไมสามารถที่จะเอาเรื่องดูยากๆมาอธิบายแล้วคนเห็นภาพหมดมีตัวเลขมีอะไรต่างๆมาคือเราก็เรียนรู้แล้วเราก็ต้องฝึกฝน
ครับผม
นะครับพอผมเข้ามาการเมืองเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เนี่ยว่าต้องฝึก นะครับแล้วก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลาปรับปรุงตัวตลอดเวลา
ท่านบอกว่ามันมีบางส่วนเป็นจุดแข็ง แล้วก็บางส่วนเป็นจุดที่ท่านไม่เป็นจุดอ่อนพูดง่ายๆแล้วกันแล้วท่านต้องพัฒนามีจุดแข็งอะไรอีกครับในการที่ส่งเสริมให้ท่านเป็น
ครับ
นักการเมืองที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันที่ท่านมีตั้งแต่วัยเด็กครับ
ผมว่ามันก็มี ในแง่ของทักษะ หรือในแง่ของการฝึกฝนตนเอง
ครับผม
นะครับยกตัวอย่างเช่น ผมก็ยังเชื่อว่างานหลายอย่างเนี่ย การมีข้อมูลการมีความรู้
ครับ
สำคัญ นะครับทีนี้ถ้าเกิดเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้ เช่นชอบอ่านหนังสือ
ครับผม
นะฮะชอบดูข้อมูลชอบทำความเข้าใจกับประเด็นเนี่ย แล้วก็ฝึกฝนตนเองเนี่ย
ครับ
มันก็ง่าย นะครับจุดหนึ่งที่ช่วยผมทำงานตลอดเวลาก็คือว่าการที่ผมชอบอ่านแล้วก็อ่านได้เร็วพอสมควร นะครับข้อมูลเราก็จะมี ค้นคว้าด้วยตัวเองได้เกือบตลอดเวลา
ครับผม
นะครับจะ ประชุมเนี่ยผมก็สังเกตเลยนะครับว่า ในบ้านเราเนี่ยมีคน ไม่ชอบอ่านเยอะ
ครับ
คนเหล่านี้จะมีปัญหามากนะครับเพราะว่ากว่าเขาจะ
ครับผม
รู้ข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยมันใช้เวลามากแล้วบางทีพูดตรงๆกลายเป็นเสียเวลาคนอื่นด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราทำงานแล้วคนเนี่ยใฝ่รู้อ่านข้อมูลอ่านหนังสืออ่านเอกสารเนี่ย
ครับผม
ง่ายเลยฮะ
ครับผม
มันไม่ต้องนับมันต้องเริ่มต้นจากศูนย์นะครับมาปรับคุยกันแล้วสักพักเอาเราเริ่มต้นจาก4จาก5ได้เลยนะฮะก็เหลืออีก6
อืม ครับผม
7 8 9ถึง10แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนไม่รู้ไม่อ่านไม่อะไรเริ่มต้นจากศูนย์เหนื่อยมาก
ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยถ้าเราฝึกฝนตนเองเช่นฝึกให้มีวินัยใฝ่รู้นะครับค้นคว้านะครับไม่หยุดอยู่กับที่ไอ้ประเด็นเหล่านี้ก็จะเสริมการทำงานของเรามากขึ้นมากขึ้น
ครับผม ครับผม ครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้เราก็ได้เห็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่ ส่งผลให้ ท่านอดีตนายกอภิสิทธิ์นะครับเป็นตัวตนของท่านในวันนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่าท่านเป็นหนึ่งในนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จในบ้านเรานะครับตั้งแต่อายุยังน้อยเราคุยกันหลายเรื่องมากกว่านี้นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ได้คุยก็คือเรื่องเดียวคือเรื่องการเมืองนะครับเราคงไม่ได้คุยเรื่องการเมืองกันสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าท่านเองท่าน มองเห็นตัวเองตั้งแต่วัยเด็กเห็นความปรารถนาของตัวเองว่าอยากจะเป็นอะไรขณะเดียวกันท่านรู้ว่าอะไรเป็นจุดแข็งและอะไรเป็นจุดอ่อนที่จะนำท่านไปสู่ สิ่งที่ท่านอยากเป้าหมายชีวิตที่ท่านต้องการจะไปนะครับแน่นอนที่ท่านเห็นว่าคือท่านเป็นคนที่ศึกษาหาความรู้นะครับเป็นคนที่มองอะไรมองลึกแล้วก็เป็นคนรักการอ่านอันนั้นเป็นส่วนที่ดีนะครับแต่ขณะเดียวกันท่านรู้ตัวตลอดเวลาว่าท่านไม่ใช่คนที่เก่งในเรื่องของการที่เป็นผู้ที่พูดต่อหน้าชุมชนนะครับท่านก็เลือกที่จะแต่เป้าหมายมันชัดเจนแล้วมันมีน้ำหนักมากพอท่านเลยเลือกที่จะ กำจัดจุดอ่อนตรงนั้นแหละครับด้วยการพัฒนาตัวเองนะครับเพราะรู้ว่าถ้าตรงนี้ยังมีอยู่ท่านก็มาไม่ถึงนะครับแล้ววันนี้เราได้แง่มุมได้แง่คิดหลายๆอย่างมากนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าครับท่านผู้ชมครับเราจะมีโอกาสได้คุยกับ ท่านอภิสิทธิ์นะครับต่อในตอนต่อไปนะครับ
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 กับรายการน้ำครึ่งแก้วกันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าบุคคลท่านนี้เนี่ยทำให้ริชาอึ้งจริงค่ะอาจารย์คะคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับผม
เพราะว่าตอนเด็กๆหนูเนี่ยอยากเป็นทั้งคนเก็บตังค์ใน บนรถเมล์เป็นทั้งอาจารย์เพราะชอบเขียนเอาชอล์กเขียนกระดาน
อืม ครับ
คือยังหาตัวเองไม่เป็นจนถึงกระทั่งความฝันนี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยอะแต่คนนี้เขาเจอตัวเองตั้งแต่ยังเด็กจริงๆเนาะ
อืม ใช่ก็ต้องถือว่าได้เปรียบ นะครับแล้วก็
อืม
รู้จักตัวเองแล้วก็ มีสองอย่างนะรู้จักตัวเอง
ค่ะ
แล้วรู้ว่าในชีวิตตัวเองต้องการอะไร
แต่ใครเขาจะรู้จักตัวเองได้ตั้งแต่เด็กขนาดนั้นอาจารย์
ค่อนข้างชัดตั้งแต่เด็ก ก็ต้องบอกว่าคุณอภิสิทธิ์ก็อยู่ในสิ่งแวดล้อมซึ่งท่านก็ยอมรับว่าท่านอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
ค่ะ
ที่ทำให้ท่านมีโอกาสได้พัฒนาบนพื้นฐานของจุดแข็งของท่าน
อืม
บนพื้นฐานของอุดมการณ์ความคิดที่ท่านเชื่อนะครับ
อืม
แล้วก็ท่านเองก็ เป้าหมายอุดมการณ์ความคิดของท่านเนี่ยมันชัดเจนมาก
ค่ะ
มันชัดเจนจนขนาดที่ ตรงนั้นน่ะไปมีส่วนให้ท่านไปพัฒนาหรือไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดเพราะรู้ว่าต้องทำไม่อย่างนั้นจะไปไม่ถึงเป้าหมายหรือไม่สามารถที่จะทำให้ ความฝันตัวเองสำเร็จอย่างเช่น
อืม
ที่ท่านบอกว่า ท่านก็ไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งนะครับคือพูดง่ายการพี่พูดต่อหน้าชุมชนอาจจะไม่ได้เป็นจุดแข็งของท่าน
ค่ะ
นะครับแต่ท่านรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ต้องทำเพื่อที่จะ ในที่สุดแล้วเพื่อที่จะให้ตัวเองสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ดีนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ
ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ได้เห็นว่าคนเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำทุกอย่างบนพื้นฐานของสิ่งที่เราทำได้ดีอย่างเดียวแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณมีอุดมการณ์ในชีวิตที่ชัดเจนนะคุณก็สามารถมีพลังพอที่จะไปพัฒนาสิ่งที่เราไม่ถนัดได้เช่นเดียวกันครับ
และคุณผู้ชมคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะนี่เป็นเพียงแค่ตอนที่ 1 เท่านั้นค่ะสัปดาห์หน้าเรายังต้องติดตามกันต่อนะคะเพราะว่ามีเรื่องราวที่คุณอภิสิทธิ์ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนด้วยรับรองว่าคุณผู้ชมจะได้พลิกมุมบวกจากแง่คิดดีๆของคุณอภิสิทธิ์แน่นอนนะคะ
ใช่ครับ
และก็กลับมาติดตามรายการน้ำครึ่งแก้วทุกวันอาทิตย์แบบนี้เวลา 14:30 น.รับรองว่าเจออาจารย์บอลกับริชาแน่นอนนะคะจะคอยมาเป็นเพื่อนคุณผู้ชมแบบนี้เข้าไปติดตามใน Facebook ของเราด้วยค่ะน้ำครึ่งแก้วนะคะมีแง่มุมบวกๆมาคอยเติมเต็มให้คุณผู้ชมทุกวันตลอดเวลาเลยนะคะและวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Adolfo Dominguez ด้วยค่ะกลับมาพบกันแบบนี้ได้ใหม่นะคะวันนี้อาจารย์บอลและก็ริชารวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ